สวัสดีจ้า ไปกินไปเที่ยวกับจิ๋มมื้อนี้ กินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งต้มไก่ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อ ตำบักหุ่ง โอ๊ย กล้องก็ได้ ซะแม่นบ่มีคนถือเนาะ <laughs> บ่มีคนถือให้ เฮ็ดจั่งใดสิเห็น เห็นแล้ว ตำบักหุ่ง สูตรยายเพิง อืมผัก
ว่ามันอิ่มว่ะ
มาแม่ มึงเอาเสือมาขึ้นยาเด้อ
โอ้ยย่างออกมาว่าสิถืออย่าลืมเด้อสั่นเอาลงจากรถมื้อเช้า
มามา เอ้ยว่าสิบอกเป็ดอยู่ เอามาเอา
มื้อเช้าพาเป็ดไป ไป
ใครต่อเป็ดหรือเธอ
ไอ้เป็ดว่าลัดขี่รถใหญ่เป็นซะบ่
เอานึกว่าแบบกี่โมงเอาเอา
ใบขับขี่มอไซค์บ่มี
ยาอิ่มแล้ว
ยังอิ่มล่ะ คือว่าพี่จิ๋มสิไปล่ะ
ไปไส
อิ่มละ
หัวกับซื้อข้าวปุ้นมาเนี่ย อืม ครับ
ถ้าไปมื้อเช้านี่ก็หาหมอวิทยามาจังได๋ เก้าโมง
อืม ก็บอกหมอเนี่ย
หมอจินตลาบ่เคยไอ้เป็ดว่าบ่เคยไปเฮ็ดเลยพาไปเสียร้อยหนึ่ง
อืม
แต่ร้อยหนึ่งก็ดีเด้ เพิ่นก็ตรวจตรวจอันนั้นให้พร้อมตรวจพวกความดันพวกขึ้นนี่นี่ล่ะเอาเนี่ยมาจำอหยังเนี่ย
ความดันบ่ ขึ้นหัวใจ
เอาเนี่ยมาจำ
กินด้วย เลยว่าได้อยู่เด้
เอาเนี่ยมาจำแล้วก็อัน
ใส่น้ำตาลปี๊บหลายๆหวานๆบ่อัดวิดีโอเลยลงคลิป
เอาไล่สุดวะ อืม
อืม
โอ้ฮ้อน
ว้าว
เขามาฮอดบางจักโมงนี่บัดนี้มาอัน
เออช่วยทำหน่อยเนาะ
สแกนบ่ได้อีกละ
ยัง
บัตรประชาชนเบิดสิเบิดว่าซั่นสแกนบ่ได้ไปอีกพุ่นน่ะกลับขึ้นไปอีกโอ้ละเสือละจนเปียกขี่มอไซค์ไปด้วยแล้วบัดเนี่ย
มา โอ้ คือบอกเรื่องใหญ่ไปย่ำเด็ดๆอืม
หาหม้องจอดยาก มื้อเช้าไปก็สิบ่บ่มีหม้องจอด
อืม เนาะ อ่ะครับหมู อืม กรอบ มันจะมากินน้ำกัน
อืมอืมแซ่บ
คือบอกคือบอก
อืม
เออว่าคือ เอาหมูยอ
มื้อนั้นก็ตำอีกบ่
เอาตำเขาให้ไปเป็นอาทิตย์เขาบอกนะเออก็เลยตำใส่ตู้เย็นไว้ตอน
พี่ติ๋มต้องให้ใส่ขวดคือของไว้
อืม ไอ้กล้องเลย
เนี่ย ใส่ขวดน้ำ
เขาก็เบื่อ เขาอยากตอนไหนเขาก็จับตอนนั้น
โอ้เผ็ดอยู่เด้อ
ก็เขาบอกพี่เครื่องโคกคุณ แต่น้ำตาลมันตัดเนาะ อืมมันมีผักบุ้งอ่ะ
เสียห้าร้อยต่อห้าปี
อืม เออต่อสิบบ่วะ
พาไปถ่ายบัตร พาไปเฮ็ด
เราให้ยายลองซิมอยู่หน่วยหนึ่งพอดีนะ
ผู้อบรมผู้สอบแม่นรัฐเด้
อืม
สอบออนไลน์โอ้ดีดีว่ะ
แล้วขับอะไรบ่
สอบออนไลน์รัฐเข้าให้เรา เข้าไปในกลุ่มอันนั้นน่ะ แล้วก็กรอก
องค์การขนส่ง
แม่น แล้วก็กรอกอันนั้นเรามีประวัติเรามีประวัติอยู่แล้วเดะก็ใส่แต่อัน
อืมต้มไก่เอ้า
อิหยังเกาะเลา
ต้มไก่
ใส่แต่อันนั้น ไก่เห็นบ่น่ะกำลังส่ำนี้แล้ว อยู่หลังบ้านน่ะกำลังเลี้ยง
กินกับต้มไก่จ้ะ มาเด้อมากินนำกัน เดี๋ยวไปลง YouTube ลืมอัดวิดีโอไปลงย่ายไหม เอาบ่
กินข้าวปุ้นกินข้าวปุ้นจักบ่กินหลายดอก
เอาไปเอาจานมา
อาจารย์ไม่ยากไปเอามาลด
บ่บ่ นี่เด้เอาจานชาไก่ไปจ้ะ
ส่งบ่มีคือเก่าเดี๋ยว
กินนั่นปลาตังโกพร้อมอิ่ม
กินแมงกดบ่ ไม่ลองแซ่บด้วย
แซ่บบ่ยำแกมแก็บกบ
แซ่บ อืมเพิ่นมักกับหมูเนี่ยว่ะ กินเฮ็ดอันหยังทอดเพิ่นยังว่า เอามากินดูเพิ่นว่า อืม
ได้ได้ขวดอืมขวดหนึ่งกับครึ่งขวด
นั่นนะ ตำขนมนะ
เอาเอากันเย็นอยู่เครื่อง
มึงเปิดรถจน มันคือบ่หันมาเกิงมึง
เด้นี่นี่
คือเด้อเลยว่ะ
นี่
มันต้องหวานหวาน กรอบอะ
แล้วฟักฟักฟักแล้วก็ แช่น้ำแข็งไว้
ไม่ใช่แล้วเออจำเลย
แล้วยามนั้นเราก็ซาวขึ้นมาจากน้ำแข็งแล้วก็ตำ
จำ เขาแบบเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์
อืม